ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ให้ทายว่าเราอยู่กันที่ไหน
梦断不成归，几分憔悴。书里路雨在手，直到真心不寐，日夜东流水。
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ขับรถคันนี้มาเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ก่อนดูด้วยนะ ไปเที่ยวกันเลยค่ะ ทุกคนต้องมีการต่อคิวด้วยนะคะ เขาจะมีรถพาไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ ต่อคิวต่อคิว
แบ่งเป็นถนนสาธารณะข้างบนกลางเมืองของจังหวัดนครสวรรค์ที่หนึ่งนะครับ ก็มีสตรีท คนมาเที่ยวดีแล้วอันนี้เขาปรับปรุงสวยกว่าเดิมเยอะเลยครับ จำชื่อคลองไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรจำชื่อได้ก็คอมเมนต์บอก
ทำอะไรอ่ะ ต่อแถวทำ
ตอนนี้ต่อแถวขึ้นรถครับขึ้นรถไปที่งาน โอเคเป็นรถสองแถวรถกอล์ฟ รถประจำทางนะแล้วก็ มีรถคันน้อยด้วยครับ เหมือนเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกับจิตอาสานะมาขึ้นฟรี
ค่ะเรามาต่อคิวกันนะคะ ไม่รู้จะได้เมื่อไหร
เอาเหรอ โอเคครับโอ้โหคนเยอะมากเลยทุกคน
บนรถแล้ว
ไปไปไป
จะจับคุณทำไมอะมาจับฉันสิ
ขาขึ้นแล้ว
ถึงแล้ว
แล้ว
ถึงแล้วนะคะ
นี้เหมือนเป็น ทั้งจังหวัดเลย เทศกาลตรุษจีน
โปรโมชั่นของงานตรุษจีนนะครับ
ปลาหมึกได้ปลาหมึก
อะไรอยู่ตอนนี้
ข้างบนก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะมีอาหารทะเลด้วย
คุณแม่ข้างหลังยกก่อนนะ
ลุ้นกันง่ายๆเลยนะคะวันนี้
สอง สาม
กับบาว
ดูดีคนนี้คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
เดี๋ยว
โรงหนังเก่าเหรอ
นะ
เหมือนเป็นโรงหนังเก่า
กุมภาพันธ์ 1 ทุ่ม
นี่เป็นส่วนเวทีหลักนะครับ
12 กุมภาพันธ์ 1 ทุ่มถูกไหมฮะ ถูกต้อ
ก็มีเล่นเกมกันอยู่
ง มองกล้องมองกล้อง โอ้โห
โอ้คนเยอะมาก
นะ
น้ำหวานไปเลย
น่าจะเดินวนน่าจะเดินวน
เนี่ยเราถามเรื่อง 4EVE ไปแล้ว ผมก็เลยอยากจะถามว่า เอาลูกก่อน สองคนเนี้ยเนี่ยสองคนเนี้ย มีชื่อว่าอะไรนะฮะเอามือจับหูมือจับหูสองคนนี้มีชื่อว่าอะไรนะฮะ
เย็นเย็นคนใหญ่
เสื้อยืด4EVE ไม่มีขาย
พูด
เด็กๆมานี่ก่อนจริงๆเด็กๆก็อยาก
น้ำแข็งใส ยกไปน้ำแข็งใสก็มาก่อนนะฮะเอาอีก3 เมนูเนาะ ยกตัวอย่างมา3 เมนู น้ำหวานขนมกะทิน้ำ
เวทีงิ้ว
3 4 5 1 2 3 4 5
เวทีหลังเวทีงิ้ว เป็นกาชาด ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นขายหน้ากากด้วยเด็กๆน่าจะชอบแล้วเนี่ย ประดับไฟซะสวยเชียว คน งานใหญ่งานใหญ่ ที่นี่นี่มีสำนักเชิดสิงโตเชิดมังกรที่ขึ้นชื่อเยอะนะ
林金城诚心来拜孙头公妈，祈大会腰。好拜，
นั่นไงเวทีกลางน้ำต้องขึ้นทางโน้น นี่เป็นตัวละครงิ้วนะครับ
好拜婆，孙头妈保护，大家平安，生理大通大通，身体健康。
ซึ่งกันและกันนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ให้อภัยกันนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ เพราะงานที่จัด คืนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จะมีคณะนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของปฏิทินจีนนะครับ เรียนเชิญนะครับมาไหว้เจ้าขอพรนะครับ
เอาไปไหว้เจ้ากันนะคะ
ท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการทำบุญเป็นเงินทำบุญนะครับ เดินเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าท่านจะไหว้ไม่เป็นนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยแนะนำท่านนะครับ ว่าจะไหว้ยังไงนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยไหว้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดินเข้ามาเลยครับ เราจะมีทั้งคณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่นะครับ บอกท่านนะครับว่าไหว้ยังไง
ไว้เจ้า
ร้านเจริญโลหะสิ่งเสียมไหลป้ายบุญกับพม่าฮีต่อเอวโมแปะบอกคนเหงามาปอหอย หักแกเพ่งอันเซงลี่ตัวทางตัวผ่าน
เทพเจ้าแห่งดวงชะตานะครับ ไปขอพรให้ดวงชะตาของท่านนะครับ ดีขึ้น ครับ
ไปกันนะคะ
มีความสุขความเจริญ
ไหว้เจ้าไหนไหว้เจ้าไหว้ด้วย
คิดอะไรสมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะครับอากงอาม่าปอหอปอหอนะครับพรนะครับมีแต่สิ่งดีๆนะครับ เราจะมีนะครับธูปเทียนนะครับ ไว้คอยบริการท่านนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะครับ ส่วนน้ำมันตะเกียงนะครับ ท่านมี
คะเมื่อกี้ไปไหว้มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีเพิ่งเคยมาไหว้ครั้งแรกเลยนะสนุกดีครับ
ศาลใหญ่มาก
ใช่ใช่ศาลเจ้าพ่อใหญ่มากเลย เออแล้วก็คนมาจากทุกที่เลยนะ เหมือนคนแบบมาจากทั้งจังหวัดอะมาอยู่ที่นี่กันหมดเลย <laughs> เออ
ไปเที่ยวต่อ
การแสดงบนเวทีนะครับ เริ่มตั้งแต่6 โมงแล้วนะครับ
มาดูเกาะนะคะที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้นี่เลยค่ะเกาะนี้นั่นเอง
ใหญ่ครับ โอ้ยเขาให้คนเดินลงไปได้ โอ้ยเดี๋ยวเราต้องเดินลงไปสักทีแล้วล่ะ โอ้เป็นบ้านบอลด้วยเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันสักที
ลงมานะคะ เสียงที่ทุกท่านได้ยินนะคะเป็นเสียงจากซุ้มปล่อยปลานะคะ ทุกท่านนะคะที่เดินลงมาจากบันไดนะคะ หันซ้ายสักนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นกับโต๊ะสีม่วงๆนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมกันปล่อยปลาได้ค่ะ
มาเหมือนกันนะ
ปลานะคะเป็นปลาตะเคียนเงินตะเคียนนะคะที่อยากจะ
ถ่ายหน่อย
ร่วมทำบุญปล่อยปลานะคะปล่อยปลาได้เลยค่ะลดน้อยลงทุกทีแล้วนะคะ เหมือนได้ยินว่า ถุงใหญ่ก็จะหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือถุงเล็กค่ะทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ สำหรับใครที่เดินลงมานะคะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมกันทำบุญปล่อยปลานะคะได้ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
ลูกมาทำอะไรคะแก้ชงเหรอคะ
คนโคตรเยอะเลย
นะคะ ตรุษจีนนะคะ ก็มีเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ใครยังไม่ได้ปล่อยปลานะคะ ก็ถือว่าถ้าหันมาทางขวาสักนิดนึงก็จะเจอกับซุ้มปล่อยปลาของพวกเรานะคะก็สามารถมาร่วมกันปล่อยปลาได้ค่ะโอ้ยเป็นบุญของ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน แวะเข้ามาทำบุญปล่อยปลา เนื่องในเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่แห่งความศรัทธา ด้านล่างมีท่าน้ำสำหรับปล่อยปลา
บุญจริงๆนะคะเนี่ย เสียมาค่ะเสียเขา
พร้อมน้องๆนักเรียนจาก
ไม่ชงจะมาเสริมได้นะจ๊ะ วันนี้
การแสดงสิงโตแบบ อย่างมีเอกลักษณ์ครับ คนรอดูคณะนี้เยอะมากๆ โต๊ะติดไฟที่ตา
ชอบคลิปนี้นะคะ
และเราก็จะมีชุดต้มนะชุดต้มพร้อมลอตเตอรี่
อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ งานสนุกมากๆใครพลาดปีนี้อย่าลืมมานะคะที่นครสวรรค์ค่ะ
สำหรับถวาย องค์ไข่สิเกียะเพื่อเป็นเครื่องบูชาจากท่านนะ
งานปีใหม่ตรุษจีนสนุกสนุกแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ
ท่านใดที่ไม่มีเครื่องบูชาสามารถมาซื้อชุดต้มและลอตเตอรี่ได้นะ